วานิลาครับ โรงเรือนวานิลา วานิลาสวนหลังบ้าน อันนี้เพิ่ง ทำโรงเรือนเสร็จนะครับ ก็หมด ไปก็ เป็นหมื่นอยู่นะครับ ก็ก็จะมีสแลมนะครับสแลมตัวนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีโครงเหล็ก อ่าแป๊บกับว่าไหนหนึ่งนิ้ว แล้วก็เสานะครับ สามจุดห้า เมตร ก็จะมี ทั้งหมดอยู่ เสา ต้นสูงต้นใหญ่ก็จะมีอยู่เก้า เก้าต้นนะครับ นี่ก็เพิ่งวานิลา แคลิฟอร์เนียนะครับ อันนี้ก็เพิ่งลงปลูกไป ยังไม่ถึงปีนะครับ ไซส์เป็นไซส์อนุบาลนะครับ อันนี้เป็นต้นยางพารานะครับ ที่ ตายหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอามาตัดแล้วก็ ให้ต้นวานิลานะครับ ขึ้นเกาะ โซนนี้จะเป็นโซนที่ปลูกลงดินเลยนะครับเนี่ย อันนี้จะปลูกลงดินเลยนะครับ ไม่มีกระถางนะครับ อันนี้ ตัดแล้วก็ ประมาณสามข้อ ของวานิลานะครับ สามข้อตานะครับ แล้วก็ปลูกเลยครับ อันนี้ยังไม่ถึงปีนะครับ ประมาณ สี่ห้าเดือนได้ โตไวนะ อันนี้จะยาว เร็วหน่อยครับตัวนี้ ระบบรากดีนะครับ ก็จะยาวเร็ว ส่วนมากก็จะ เป็นโรครากเน่านะครับ เป็น เนี่ยเหี่ยว รากเน่าก็ประมาณนี้ครับ รากขาดไปแล้ว ไม่มีรากนะครับ ต้นนี้ไม่มีรากแล้ว ก็จะมีทั้ง เน่าแล้วก็ โดนในตัว หอยทากนะครับ กัด หอยทากถ้าหอยทากกัดก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ตั๊กแตนกินนะครับ ขาดแล้ว อันนี้เราก็ ขุดฝัง เนี่ยใส่ดินตรงนี้เลย ปลูกง่ายๆเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทิ้งไว้เลยเลยมันขึ้นตาม เสาไม้ที่ทำไว้ อันนี้ก็เป็นโซนที่เป็นโซนกระถางครับตัวนี้ อันนี้เป็นกระถางก็อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จ เมื่อวานครับ เนี่ย ทำกับแม่ครับ พ่อนะครับช่วยแค่ช่วยทำนะครับอันนี้ก็ เป็นกระถาง ก็จะมีต้นเล็กๆที่ปลูกลงดินนะครับ โดยไม้ค้ำยันไปแล้วก็เอียนอีกโซนนึงฝั่งนึงก็จะเป็นกระถาง อันนี้เป็นตะข่าย อ่ะตะข่ายนี้ที่มันโล่งตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะรอเท อ่า มะพร้าวสับหรือว่ามะพร้าวละเอียดลงไปนะครับเป็นตรงนี้ให้เป็นอาหารของวานิลานะครับ เนี่ย อันนี้ที่ปล่อยโล่งไว้ก็คือรอเทลงไปนะครับ ให้รากเขามากินนะครับ อายุก็ ราวๆกันนะครับอายุก็ประมาณห้าเดือนนะครับห้าเดือนได้ห้าหกเดือนได้ครับ อายุ โซนฝั่งนี้ก็จะปลูกใส่ กระถางล้อรถนะครับเนี่ยเป็นกระถางล้อรถ อันนี้จะอันนี้หนึ่งปีนะครับอันนี้โซนเนี้ยประมาณหนึ่งปีแล้ว โซนนี้ประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็จะมี ยาวไปโน่น ข้างล่างก็จะเน้นมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวละเอียดได้นะครับ อันนี้หญ้า อันนี้ หญ้าอันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ถ้ายิ่งปล่อยไว้เลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันเป็นหน้าฝนแล้ว จะเข้าหน้าฝนแล้ว ก็คือฝนเริ่มตกแล้ว อันนี้ก็ถอนได้ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ ปล่อยไว้เลยก็ได้ ให้มัน เก็บความชื้น ช่วยต้นวานิลา อันนี้ อันนี้ อันนี้เพาะชำจากกิ่งใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือ กิ่งใหญ่ตัวนี้มัน ถ้ากิ่งใหญ่ระบบรากก็จะดีนะครับ เนี่ย กิ่งใหญ่ แต่บางต้นของเรามัน เราเพาะจากกิ่งมันเล็กนะครับ ระบบรากก็จะเดินไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าจะปลูกก็แนะนำให้ กิ่งใหญ่ๆครับ เอามาตัดแล้ว สามสี่ข้อแล้วก็ลงดินประมาณสองข้อนะครับ แล้วระบบรากก็จะออก ดีนะครับ เดินดี ไม่ค่อยรากไม่ค่อยเน่า ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ อันนี้ก็เพิ่งปลูกเมื่อวานนะฮะ ตัดไม้นี้ประมาณหกสิบเซนได้ เจ็ดสิบเซนได้ครับ อันนี้ ขุดปลูกเมื่อวานครับ อันนี้ อันนี้เพิ่มเสามา อันนี้เพิ่มแถวเข้ามาครับ คือเราชำไว้แล้วก็ มัน เหมือนเริ่มโตแล้วก็เอามาลงกระถางแล้วก็ ขยายลงปลูกนะครับ คือถ้าถ้าชำไว้แล้ว ถ้าไม่ลงกระถางนี่ก็คือ มันจะโตช้านะครับ ถ้าเอามาลงดินแบบนี้แล้วก็ เอามาลงดินแล้วก็เอามา ขึ้นให้มันขึ้นเรือยตามต้นไม้เนี่ย มีเสาให้มันมันจะโตเร็วมากเลยครับโอ้ยนี่ นี่จะเป็นแผลแล้วครับ อันนี้ขาดเลย อันนี้น่าจะโดนจาก เมื่อวาน ที่มีการย้ายแล้วก็ทำ โรงเรือนนะครับ น่าจะโดนเสาไม้ล้มใส่เนี่ยแล้วแกะออก แกะออกนี่ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็คือ มือแล้วกัน ปกติต้องใช้มีดนะครับ ไม่ควรทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมัน เน่า อันนี้ อันนี้ก็จะปลูกเลย ปลูกให้มันขึ้นตามอันนี้เลย พอทิ้งไว้มันก็เน่าอยู่ดี เพราะมันต้นมันขาดไปแล้วนะ เนี่ยมันก็เหี่ยวนะมันก็นี่แล้วก็ นี่นะ เอาลงดินสักประมาณสามข้อใบนะครับเนี่ย สามข้อใบ เนี่ยสามข้อหนึ่งสองสามแล้วก็ ใช้ดินกบเลยนะครับ แค่นี้ครับ นี่ยังไม่มี ยังไม่มีวานิลานะครับอันนี้ยังไม่มี รอ ต้น มันโตก่อนแล้วค่อยตัดมาชำนะครับพวกนี้ แต่ขึ้นเสาไว้รอให้เป็นแถวเป็นระเบียบนะครับ เดี๋ยวข้ามดูฝั่งนี้ก็ อันนี้เป็น ไซส์เล็กนะครับ อันนี้ก็จะ อายุก็จะน้อยกว่าโซนแรกๆก็ประมาณน่าจะหนึ่งเดือนได้ครับ อันนี้ไซส์เล็กอยู่ ไซส์เล็กน่าจะประมาณห้า สามสิบเซน สามสิบถึงห้าสิบเซน ฝั่งนี้ก็ปีแล้วครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกับ ล้อยาง กระถางล้อยางครับอันนี้พวกนี้ไซส์นี้ปีแล้ว กระถางที่เราปลูกก็มีสองแบบนะครับอันนี้กระถางแบบนี้ก็คือ กระถางปล่อยโล่งครับอันนี้รากมี แบบนี้ มีระบายอากาศอันนี้น้ำจะไม่ค่อยขัง อันนี้รากเดินดีนะครับแบบนี้แบบนี้รากเดินดี ถ้าเป็นไม่ได้ใช้แบบนี้น่าจะดีนะครับ ส่วนแบบนี้ สีดำ สีดำก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับแต่เราก็ต้องเจาะรูเพิ่ม ให้มันนะครับเพราะรูมากับกระถางมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เจาะเพิ่มนะครับมันก็จะระบายน้ำนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ถ้าใส่กระถางแบบนี้แล้ว ก็คือ ถ้าใส่กระถาง แล้วก็คือพยายามอย่าใส่ดินเยอะครับถ้าใส่กระถางสีดำแบบนี้ คือว่าเน้นไปพวก ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าวมะพร้าวสับ ขุยละเอียดหรือว่าเป็น ใบไม้หรืออะไรประมาณนี้ครับเศษไม้อะไรประมาณนี้ได้ครับแต่อย่าเน้นดินนะครับเพราะนั้นน้ำจะไม่ระบาย แล้วรากก็จะเน่า แล้วต้นก็จะเหี่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คืออันนี้น้ำเขาระบายดีแล้วเนี่ย อันนี้เพิ่งเติมเติม กาบมะพร้าวไปเมื่อวานนะ เห็นไหมครับอันนี้ เขาจะมีรากนะครับอันนี้กอดตาม ข้อไม้ไปเลยนะ อย่างแน่นนะครับ ถ้าเป็นไม้ผุๆนี่จะ โตเร็วกว่าไม้ที่เป็นไม้แห้งๆนะ อันนี้ต้นนี้ก็คือ ปีกว่าๆแล้วครับอันนี้ต้นนี้คือปีกว่าๆแล้ว ต้นเนี้ย ต้นนี้ยังไม่ได้ย้าย ไปใส่กระถางตาม แถวนะครับอันนี้ก็คือต้นนี้ตั้งเดียวเลย อันนี้คือต้นใหญ่ อันนี้เป็นปี กว่าๆแล้วคือ เราก็ตัดมา เราก็ปลูกไว้แล้วก็อันนี้ก็คือไม่ได้ตัดขยายอันนี้ปล่อยทิ้งไว้ ก็จะมีอยู่ สองสามต้นนะครับที่อยู่ในสวน ทำไมถึงปล่อยไว้ไม่ตัดนะครับตัวนี้ก็คือ อันนี้เรา ปล่อยไว้ดูให้มันออกดอกดูแล้วเผื่อ คนแถวบ้านเขาอยากมาดูนะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับก็ราวๆนิ้วก้อยได้ครับลำต้น ปีหน้าคิดว่าน่าจะ ลุ้นดอกนะครับไอ้ตัวเนี้ย อันนี้สแลน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสาสูง สามจุดห้า เมตร เสาสูงแล้วก็ดินเป็นดินถมใหม่ก็ทำยากนะครับ เมื่อคืน วัน วันก่อนนี้ก็คือพายุเข้า เสานี่ เกือบล้มนะครับไม่ได้ค้ำยัน แล้วก็เลยมา ทำเนี่ย พอตื่นเช้ามาเราก็เลยมาค้ำยันนะครับ ก็คือ เกือบล้มนะครับ ต้นเสาเนี่ยก็คือเอียงสี่ห้าเกือบทุกต้นแล้วครับ ก็ถ้าใครทำโรงเรือนใหม่ๆนี่ก็แนะนำให้ เทคานนะครับ แล้วก็ค้ำยันเลยนะครับ จะได้ ไม่เสียใจนะครับ อันนี้ถ้าล้มมาเนี่ยก็คือเอาไม่ได้เลยนะครับเนี่ย สแลนนี้ที่เราซื้อมา แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสแลน อ่า แบบ ถักนะครับ สามเข็มนะครับ แปดสิบ โอเค แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ก็แสงเราได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือกรองแสงก็ จะอากาศบ้านเราคิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวนี้นะครับ ถ้า เจ็ดสิบ นี่มันจะร้อนไปนะครับ เพราะโซน โซนฝั่งโน้นครับ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามัน มัน ตอนกลางวันมันร้อนนะครับ เราก็เลยขยายมาเป็น แปดสิบ แปดสิบ จะหนา คิดว่าน่าจะ อันนี้ แปดสิบ หนานี่คือเย็นนะครับ ข้างในไม่ร้อน แต่ถ้าเพื่อนๆจะ ซื้อก็แนะนำเป็น แปดสิบ ดีกว่า อากาศบ้านเราแถวโซนอีสานนะครับ นี่เพิ่ง เพิ่งเท เพิ่งเทเสาไปครับ เทพื้นไป นะ แล้วก็ถมไว้ ก็คือแห้งแล้วนะครับ ก่อนนั้นไม่ได้เทนะ พายุเข้าแล้วก็เสามันเอียง แล้วก็เลยเท ทำไม่ทันนะครับ คนน้อย สองสามคน กว่าทำเสร็จก็ใช้เวลานาน อันนี้ โรงเรือนเสาเก้าต้น เพื่อเพื่อนๆจะได้ นำเป็นไอเดียไปปลูก ไป ทำบ้าง ก็อันนี้ก็แชร์ เรื่องราวของสวนเราให้ดูนะครับ ยัง อันนี้ยังรกอยู่นะครับ ก็ ยังไม่ได้ เก็บ เดี๋ยวจะมี ทำ ใส่ อันนี้ ต่อไปก็จะใส่อันนี้นะครับ เนี่ยตรง ตรง ตรงเสานี่ก็จะไปทุกเสาเนี่ยเราจะใส่เป็นเหล็กกล่องนะครับ อันนี้ก็จะมีเหล็กที่เราซื้อมาไว้แล้ว เป็นตัวอย่างเหล็กนะ แต่ว่าที่เราใช้จริงจะไม่ใช้เหล็กแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราลองมาจำลองเฉยๆเราจะใช้เป็นเหล็กกล่องกาวไนนะครับ กันสนิม แล้วเจาะรูไว้ ทุกต้นครับ เราก็จะเจาะรูไว้ เจาะรูไว้ ทุกต้น ก็จะแทง เหล็กใส่เนี่ยแล้วก็วาง อ่า เอาเหล็ก กาวไนวางไว้ตรงกลางแล้ว แล้วก็เหล็กอันนี้แทงไว้ แล้วก็มัดลวดครับ ให้มันเป็นราวเหล็กไปนะครับ ก็จะเป็นคานเหล็กไปตลอด อันนี้เราจะ มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกมีอยู่หกแถวนะครับ วานิลามีหกแถวก็จะประมาณ สิบสองเส้นนะครับ เพราะว่านี้ ความยาวของ อ่าโรงเรือนเราเนี่ยก็คือ เหล็กสองเส้นก็คือสิบสองเมตรนะครับ ก็ใช้ที่ แถวละสองเส้นก็สิบมีหกแถวก็สิบ หกเส้นนะครับสองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสองเส้นนะครับทั้งหมด ก็ เดี๋ยวปีใหม่นะครับ ช่วงปีใหม่เราก็จะมา กลับบ้านแล้วก็อัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับอีกที ว่ามัน จะ โตขึ้นไหมหรือว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเพราะอากาศบ้านเราเขตโซนอีสานก็ยังไม่มีคน ปลูกนะครับวานิลาเนี่ยยังไม่มีใครปลูกแล้วออกดอกแล้วก็ทดลองไปพร้อมกันนะครับ แชร์ประสบการณ์ร่วมกันแต่ ถ้าใครมี ไอเดียหรือมี ปลูกแล้วได้ผลแล้วในโซนอีสานนะครับก็ ทักมาแล้วก็ พูดคุยกันหน่อยนะครับแนะนำให้คำปรึกษาเราด้วยนะครับก็ของเราก็มือใหม่เหมือนกัน ยัง น้อมรับ ทุกข้อคอมเมนต์ เพื่อเอามาประยุกต์ใช้กับเรานะครับ ก็ สำหรับวันนี้เราก็ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ล่วงหน้านะครับโอเคขอบคุณครับ